神々の寂滅以来、
นับตั้งแต่เหตุการณ์สวรรค์ล่ม
我
พันธลักษ์อีนา
世界神エナは
ผู้นี้ก็ถูกจองจำอยู่ที่นี่มานับพันปี
千年もの長きにわたってこの地にとらわれている。
โอ้คุณแม่สวยมาก
今、
บัดนี้
世界の舞踏会は終わりを迎え、
ขณะที่งานเต้นรำของโลกใกล้จบลง
โอ้ เออคุณแม่คะเจ็บไหม
เธอน่ะ เลือกที่จะก้าวขึ้นมาบนเวทีนี่
そなたがこの地に現れ
このドレスが
พอชุดนี่พาฉันมาที่นี่
私をここまで連れてきたの。
それの名は
ชุดนี่คืออภรณ์หวนพบพาน
再会の約束。かつての所有者と共に踊ったこともある。
ฉันเคยเต้นรำกับเจ้าของชุดนี่
はあ、本当に懐かしい。
ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆ
อ๋อก็คือตอนนี้คุณแม่หลุดพ้นแล้วเหรอ แวะแวะ